สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะอธิบายเกี่ยวกับวิธีการสร้าง เอ พี ไอ นะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับบอทของเรานะครับ เข้ามาที่หน้า Dashboard นะครับ โดยที่ไปที่ปุ่ม Profile นะครับ แล้วก็เลือก Dashboard หลังจากนั้นเราจะไปที่เมนู Account นะครับ แล้วก็เลือก เอ พี ไอ Management นะครับ เราก็จะเห็นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้กดที่ปุ่ม Create เอ พี ไอ นะครับ หลังจากนั้นเลือก System Generate ตรงนี้นะครับ กด Next แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อเป็น Fast ดี ซี เอ นะครับ กด Next โอเค หลังจากนั้นก็ทำการ Verify รหัส ทู เอฟ เอ ต่างๆนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า โอเคครับ หลังจากนั้นเราจะได้หน้านี้มานะครับ ตัว เอ พี ไอ Key กับตัว Secret Key นะครับ สองตัว แต่ว่าเราจะจำเป็นจะต้องกำหนด ไอ พี address ก่อนนะครับ กดที่ Edit Restrict นะครับ หลังจากนั้นเลือก Restrict Access to Trust ไอ พี Only นะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ ไอ พี ที่ผมส่งให้นะครับ ตอนนี้สมมุติว่าเป็นตัวนี้นะครับ อ่าให้พิมพ์ให้พิมพ์ ไอ พี ที่ผมส่งให้นะครับ หลังจากนั้นกด confirm นะครับ แล้วก็อย่าลืมเลือก enable future นะครับ โอเค กดเลือกที่ enable future นะครับรบกวนเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ กด enable future นะครับ แล้วก็ใส่ ไอ พี ที่กำหนดให้ไว้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ copy ตัวข้อมูลชุดนี้ไว้นะครับ อ่า คลิกขวาแล้วก็ copy ไว้นะครับ ก็ให้สังเกตว่าสองตัวหน้านะครับ อี สอง แล้วก็ F เอฟ สอง หก ดับเบิลยู กับ ห้า เค เวลา copy ก็ให้ตรวจสอบว่าเรา copy ได้ครบแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าขาดไปตัวใดตัวหนึ่งก็จะไม่ทำงานนะครับ หลังจากนั้นกด save หลังจากนั้นเราก็ทำการ verify อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมก็จะข้ามไปเช่นกันนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะได้ข้อมูลตรงนี้มานะครับ พร้อมกับตัว เอ พี ไอ Key แล้วก็ Secret Key นะครับ ก็ส่งมาให้ทางเราได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการเชื่อมบอทให้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ